เอาวันนี้ไปไหนฮะ
ไป Matsumoto ก่อน
ผู้กำกับผู้กำกับว่าไงผู้กำกับไปไหนดี
อีกแล้วเหรอ ไป Matsumoto ก่อน ฮาคุบะขึ้นไหวไหมเดี๋ยวดูก่อน
ไปไหนไหม ไปไหนบ้าง
อีกแล้วเหรอ
ไป Matsumoto ก่อนแล้วก็ไปไป
มาเลย ผมพาพวกเด็กๆโอตาคุ เมื่อกี้กูจะเติมไปเติมเลยแล้ว เล็ง เล็งอะไรขนาดนั้น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
จริงเหรอ
อันนี้คนลุ้นคนลุ้น
อะไรอ่ะได้ได้คุโดพี่ชายของโมริรันมาได้ก็ต้องได้คุโดมาด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
เออเขาเป็นแฟนกัน
ไม่ต้องตกใจแล้วเด็กๆคนเราขึ้น
ไม่ไม่
สวยเลย
ไม่ได้ใช้กระจก
ผมใช้กระจกเลย
หนาว
ไอ้คุณอายมันมันเลยกระจกว่ะเฮ้ย
เปิดมาแล้วเปิดแล้ว
ไม่มันมันเปิดไว้สำหรับหน้าร้อนไงหน้าร้อนมันก็ขึ้นมาได้เออใช่ไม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 ่สูงเท่าที่ที่เวียดนามอ่ะเวียดนามมันสูงเกินอุบะ
ขึ้นอย่างนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่แม่ขึ้นอย่างเงี้ยยี่สิบนาที
เหรอ
มันยาว
แต่แต่นี้ขึ้นชั่วโมงเลย
แต่แต่ละ slope อะเขาก็จะมีแบบว่า ความยากง่ายต่างกันอะไรเงี้ย ใช่ถ้าชันมากเขาก็จะให้แบบว่าพวกแบบ
ยิ่งยิ่งชันยิ่งเออ
จี๊ด
จะมีแบบแบ่งเป็นสีอะสีเขียวสี
สีเขียว
น้ำเงินสีดำ
ดำเออ
ยิ่งเข้มสีเข้มยิ่งยิ่งยิ่งชัน
ยิ่ง จี๊ด เฮ้ยส่งกวางกลับบ้านดีกว่าวะ
แต่สเลดอะลงเลยนะความชัน ระดับด
พี่เนยมันกรีดอายไลเนอร์ถึงขมับจริงๆเลย ไม่ขนาดนั้น
ำเด่นไงเด่น
เฮ้ยมันกรีดยาวจริง
เห็นว่าแบบ
ปากกาดีป่ะแต่ปากกาดีดีป่ะ ดูดิมันกรีดเลยกรีดสวยมันกรีดสวยนะ
แม่ก็กรีดนะนี่
อันนี้กูกรีดละ
เดี๋ยวก็กรีด
ตลกว่ะ
แล้วทำไมขามันกว้างชิด โอ้โห
ล้มได้เลยนะล้มได้เลยนะอัดวิดีโอแล้ว
ไอ้ไอ้เนยไอ้เนยทำดิ
ไอ้ไหนเลยไอ้ไหนเลย
Let go
ไหนไหนพวกคนลองลองยืนจัดตรง
เห็นดิ
ผมต้องยืนเข้าตรงแม่ใช่ไหม
เธอยืนตรงกลางดิ
เดี๋ยวเขาไปตัดตัดเอา
หิมะครั้งแรกของเด็กๆที่ดีใจที่พี่พาพวกเธอขึ้นมาได้
โอเค แม่มาถึง
พูดไปว่าไม่หนาว
ไม่หนาว
ไม่
สู้
จะมาอีก
เราจะมาอีก
ถ้าวันที่สว่างคงแบบ
มันจะมันจะเป็นวิวนั้นอะมันจะเป็นวิวนั้น
สวยเนาะ
เรา
นะกูบวยร่วมกัน
ดูเลย
ถ้าขบวยรวมใจ
นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห
ไอ้เนยเลียไอ้เนยเลียหิมะบนตัวผม ไม่ได้ แม่งผมสั้นเหมือนคนบ้าเลยอะ <laughs> ก็ดีเหมือนคนบ้าเลยอะ
เออจริง
ใส่เอฟเฟกต์หน่อยใส่เอฟเฟกต์หน่อย ใส่เอฟเฟกต์ใส่แล้วใส่เอฟเฟกต์
อะไรอะไรกัน
เออ
อะไรนั่น เป็นไงทำอะไรกันอะ
จับน้ำแข็งเล่นปั้น
นิ้วขาดนะเว้ย
เออนิ้วขาดนะกูพูดกูไม่ได้พูดเล่นนะนิ้วม่วงนะ
เออนิ้วขาดนะ ไอ้แม่แค่ในนี้ เออ
มือมือแตกยัง
แตก
เออเนี่ย
แล้วเมื่อกี้อะไรไปจับตรงๆเหรอ
ไม่
เออ
พี่มันปั้นน้ำแข็งให้เล่น
<laughs> ป้าได้เล่นด้วยใจดีจังวะ
เอาผมหนึ่งลูก
ได้ดิ
หยิบสวย
ได้ดิกูกัดวิดีโอไปด้วยกูถ่ายรูปไปด้วย อ่าเพิ่งเข้าไปเลยเพิ่งเข้าไปเลย
นะคนละคน
เออเสียวแม่ว่ะ
เด็กคนนั้น
ไม่ต้องเสีย
เด็กคนนั้น
อุ้ยนั่งแล้วเปียกหมดเลยลูก
สามารถจะร้อยเยนไงน้อยคุ้ม
เอาเลยเนยเต้นเลยอ่ะเต้นเต้นเต้นนะ
ไอ้แรปเลยจะแรปเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
หนึ่งสองสาม ไอเนยมันน่ารักกันแต่ว่ามึงมันชั่วเลยหนึ่งสองสาม ไอเนยมันมันแต่งตัวแบบแต่งตัวแต่งตัว
เอาเอาเฮฟเฟกไหม
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์มาเอฟเฟกต์มา
เขาน่าเกลียดเลยอะ
เรายิ้มด้วยกันถ่ายรูปเห็นไหม โอเค
อ่ะปาเลย bye bye โบกมือลา
บายบายทุกคนลาแล้วหิมะ หิโมะ
ไม่แต่ว่าเอาจริงป้าอากาศญี่ปุ่นเพี้ยนมากนะเพี้ยนแบบเพี้ยนน่าเกลียดมากเลย
เลยเลย
ปกติอะพยากรณ์อากาศญี่ปุ่นอะไม่เคยพลาดแทบจะไม่เคยพลาดเลย
เป๊ะเป๊ะใช่ไหม เออเป๊ะเป๊ะ
อันเนี้ยเพี้ยนทุกอันเลย
แต่มันไม่กินอ่ะปกติมันจะมีกลิ่นปะ
ปกติหวาน ถ้าของดีจริงจะหวานแบบครีมมี่แบบอืม
หวาน เอาแล้วเอาแล้ว ประมวลผล ประมวลผล
มันจะมีแค่อย่างเดียวเลย หวาน ถ้าของเด็กถ้าของจึ้งอ่ะ
หวานกับคาว
มีแค่หวานกับคาวเออจริง
อืม
แยกไม่ออกว่ามันคาวไหม
อ้าว
อ้าว
ทางนี้มันโง่อีกแล้ว
ต้องอายละ
อ่ะ
เอ๊ะ
ดูเลยดู
รสชาติที่ถูกต้องมันต้องเป็นยังไง
น้ำตาลหนูว่าเหมือน
หวานน่ะเหรอ
ชิม
มันจะแบบหวานหวานจุ๋ย
หมายถึงนะ
มันจะหวานเลยอายหวานหวานเจี๊ยบเลยอะไม่คาวไม่มีกลิ่นแบบคาวเลย
อยากแบ่งอ่ะ
เป็นนะใช่ยังไม่ถุงนะ
อืม ไม่อร่อยอ่ะ ชอบมาก
เอาว่าไงบ้าง ลื่น
ไม่โส
มันเป็นรสชาติที่คิ้วขมวด
ใช่ไหม
เออ
มันไม่ได้คาวแต่มันก็ไม่ได้หวานมันกลาง
เออ
ๆกลางๆเป็นกลางๆที่แท้ไม่ใช่แบบอืมใต้ทะเลลึกว้าว
งั้นต้องไปลองที่ตลาดแล้วไอ้พวกที่แบบแกะออกมาจากเปลือกเลย
อืม
ๆอิคุระอร่อยมาก
จริงป่ะเอาอีโคลากูกินมายังไม่เคยเจออะไรอร่อยเลย
อ่ะมาชิมอันนี้ดิ
อ่ะ
หวานใช่ไหม
ยืดนะ
โซโซ
โซโซ
ไม่แย่แต่ไม่คาว
อืมไม่แย่แต่ไม่คาว อืมไม่คาวไม่คาว
สงสัย ต้องพาไอ้เนยไปฮอกไกโดแล้ว
ไม่เอา เดี๋ยวมันบ่นหนาว
ไม่เอาข้าวได้ไหมไม่น่าจะกินไม่หมด
เนี่ยอะไรมาแบ่งกัน
<laughs> ทุกคนจ้อง
แล้วขยันแบ่งกันเลย
แน่ใจนะว่าอากาศดีไอ้ข้างหน้าเนี่ยป้าติ๋มปิ้งไก่อยู่ปะเนี่ย ดูดิ ดูดิข้างหน้าบนเขาอ่ะ นั่นน่ ป้าติ๋มปิ้งไก่อีกแล้ว
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอไม่หวานเหรอจ๊ะ
ชาสตรอเบอรี่ แต่รสชาติสู้เมื่อวานไม่ได้ค่ะ อันนี้มันเปรี้ยวกว่านิดหน่อยนะคะ แล้วลูกก็เล็กกว่าค่ะ
ไม่เลย ชนชน
ไม่เราจะทำแบบจนกว่าฟูจิจะออก
ไม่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  ทำแล้วทำไม่เป็น
ไม่หนูหนูหนูผิดเองหนูผิดเอง
เขียวแล้ว แหวบ ลมมาลม
ส่งกล้องให้มือสองเลยนู่นอายสิวะไอ้เวนขับรถ
เออกูทำหลายอย่างนะกูเป็นแบบ navigator ด้วยเป็น director ด้วยเป็นตากล้อง
จะไป
เป็นหลายอย่างเกินไปแล้ว
ทำไม่ได้ก็ลงไปเงินเดือนหมื่นห้า เอ๊ะแต่นี้ขั้นต่ำมันเท่าไหร่วะ ใช่ใช่ขนาดเดียว อ่า
โอ้เยอะมาก
ว้า ของคุณอะไรฮะ
ของผมเป็น spicy ฮะโอ้ยแต่เหมือนอันนี้อันนี้กำลังจะพูดว่ากิมจิเหรอ
ได้ไหมนะได้ไหมนะขอขยับหน่อย
กิมจิใช่จ้ะ
จริงปะ
ใช่จ้ะ
เย็ด
อ่าจบเลยไม่มีกิมจิแล้ว
อาหารร่วมวัฒนธรรม
ของผมเป็นเป็ดครับ
ยิ่งใหญ่มาก
มันใหญ่ไปเปล่าวะ
เออ ผมคิดถึงแกงส้ม กินอิ่มไปถึงเที่ยง
ใช่
จะกินหมดได้ไง
นั่นน่ะ ขโมยได้หลาย
เฮ้ยเฮ้ย กระบวยปริศนาว่ะ
ดีไหม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
นี่เดซี่และกูไม่เคยหักตะเกียบได้กลางเลย
กูก็เหมือนกัน ฟูจิอยู่ไหน
ไปนะลูก
พอห้ามโยนเหรียญลงไปแต่เห็นเหรียญข้างล่างมาเต็มไปหมดเลยนะ เห็นไหมมองไหน
เห็น
ไปถึงก้นบ่อเลย
ลึกนั่นน่ะเห็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วขึ้นมาโชว์อยู่ตัวเดียวนะ
อืม ตัวมันสีไอ้นี่อยู่ตัวเดียว
เออเอาแม่ไปกินน้ำฟูจิ
คือไม่อยากเดินฝั่งนู้นเลยกลัวตก
เดินตรงนี้ ตกไปมันเป็นอาหารปลาแน่เลย
เขาบอกว่ามันลึกแปดเมตรปลาข้างล่างอีกเต็มเลย
ใช่ไง ฝูงอะบอกเลย แล้วปลาเป็นล้านเลยใช่
แซลมอนหรือเปล่า
ปลาคาร์ฟไอเวล อืม
ตายยัง
แต่แล้วเด่นเด่นอยู่ตัวเดียวไอ้ตัวนี้
เออมันเด่นอยู่ตัวเดียว ตอแหลขึ้นมาว่ายอยู่ตัวเดียว
เย็นนะแม่นะ
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
เจ็บด้วยนะ เป็นไงแม่
เย็นชื่นใจ
อร่อยไหม
โอ้ย
แม่
แม่
แม่ ถ่ายรูป
อ้าวถ่ายเหรอ ว้าวว้าว จุ๊บ
อ่ะลองเลยอ่ะ มองหน้ากันทำไม อะไรนะในฉีกอาจจะบอกว่าที่ไก่ที่ไม่มีซอสนะ
ฮะ
ไม่มีซอส
เศร้าเลยปะ
ใช่ไหม
เหมือนที่ไทยอ่ะ อ๋อ
กิน
เหมือนของไทย
เป็นแบบนุ่ม
いらっしゃいませいらっしゃいませไม่ใช่ โอคาริโอคาริ
แครี
โอคาริเอรินโกเดส มาตอนเดส リビングルームです。
เรียวเรียวเดส อ่าไหน
ลองเปิดประตูไป
อ๋อเปิด
เปิดไป
เจอลุงเหรอ
เจอลุงอ่ะที่
เอาสาวแซ่บหลบด้วย